การใช้ชีวิตในโลกที่ทันสมัยและตึงเครียดทุกวันนี้ร่างกายของเราทำงานเกินกำลังอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ทันกับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วการขาดการพักผ่อนการใช้ชีวิตแบบนั่งนิ่งๆและการบริโภคอาหารที่ไม่สมดุลมีส่วนการเสื่อมสภาพร่างกายอย่างรวดเร็ว การเสื่อมสภาพของการทำงานของร่างกายเป็นผลให้ร่างกายเร่งกระบวนการชราและทำให้เราทุกคนดูแก่และอ่อนแอว่าที่เราไม่ต้องการการเอาเกลือใส่แผลค่ารักษาค่ารักษา ร่างกายที่อ่อนเยาว์และแข็งแรงของเราพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วในทศวรรษที่ผ่านมาหลายคนทุ่มเงินมหาศาลเพื่อหาผลิตภัณฑ์ดีๆโดยหวังไว้สูงว่าผลิตภัณฑ์นี้จะช่วยชะลอความชราแต่กลับล้มเหลวเราอดไม่ได้ที่จะถามตัวเองว่า มีผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยมีประสิทธิภาพและคุ้มค่าหรือไม่ขอแนะนำ DYNACE Rocenta ผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดจากนวัตกรรมทางพฤกษศาสตร์ด้วยสูตรที่มีประสิทธิภาพในการย้อนวัยพร้อมมาเสริมสุขภาพโดยรวมและความเป็นอยู่ที่ดี DYNACE Rocenta เต็มไปด้วยระบบการต่อต้านริ้วรอยอันทรงพลังวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นจากส่วนผสมล้ำยุคหกชนิดที่ไม่เหมือนใคร ได้แก่ Bulgarian Rose Placenta เอ็น เอ็ม เอ็น Nicotinamide Mononucleotide Brown Seaweed Extract Bitter Melon Extract Lotus Germ Extract and Ashwagandha Root Extract DYNACE Rocenta ไม่เหมือนใคร เพราะสุดยอดสเต็มเซลล์ พี เอช วาย ที โอ พี แอล เอ ซี อี เอ็น ที เอ ที่ได้จากกุหลาบบัลแกเรียได้รับการพิสูจน์ทางการแพทย์แล้วว่ามีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับรกที่ได้จากสัตว์ ส่วนผสมสำคัญของ DYNACE Rocenta ได้รับการออกแบบด้วยโมเลกุลนาโน ร่างกายมนุษย์สามารถดูดซึมได้ง่ายและรวดเร็ว ส่วนผสมของ DYNACE Rocenta เคลือบด้วยนวัตกรรมการเคลือบหลายชั้นเพื่อปกป้องสารออกฤทธิ์จากการถูกออกซิไดซ์ การเคลือบที่เหนือกว่าสามารถช่วยยืดอายุการเก็บรักษาเพื่อป้องกันการสูญเสียสารอาหารและเพิ่มเวลาการเก็บรักษาในร่างกาย DYNACE Rocenta เต็มไปด้วยโพลีฟีนอลกรดอะมิโนโปรตีนเปปไทด์และวิตามินที่มีความเข้มข้นสูงเพื่อกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนตามธรรมชาติของผิวและเพิ่มการเผาผลาญของเซลล์ส่วนผสมทั้งหมดใน DYNACE Rocenta เป็นพืชซึ่งเหมาะสำหรับผู้บริโภคมังสวิรัติและไม่มีปัญหาด้านจริยธรรม มันถูกแปรรูปโดยผู้ผลิตที่ได้รับการรับรองฮาลาล DYNACE Rocenta บรรจุในซองขนาดเล็กทำให้ง่ายต่อการพกพาไปทุกที่และสามารถบริโภคได้โดยตรงทุกที่ทุกเวลา DYNACE Rocenta ยังมีผลกับสภาวะต่างๆเช่นเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันเพื่อต่อสู้กับโรคและความเจ็บป่วยขจัดสารมลพิษจากสิ่งแวดล้อมโลหะหนักออกจากร่างกายส่งเสริมผลการลดน้ำหนักปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับเพิ่มการเผาผลาญของเซลล์ปรับปรุงการไหลเวียนโลหิต ลดความเสี่ยงของอาการผิดปกติทางเมตาบอลิซึมเช่นโรคเบาหวานซ่อมแซม ดี เอ็น เอ ที่เสียหายเพิ่มความคมชัดของหน่วยความจำและการทำงานทางปัญญาของคุณปรับปรุงสายตาและการมองเห็นสนับสนุนสุขภาพข้อต่อและกระดูกเพิ่มระดับพลังงานเพิ่มการดูดซึมสารอาหารในระบบย่อยอาหารทางออกสุดท้ายมาถึงแล้ว DYNACE Rocenta คือคำตอบของความอ่อนเยาว์ตลอดกาลและสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์